สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เรามาดูสรุปล่างกันนะครับ ประจำงวด 16 กันยา 2568 ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อน คำเตือนข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ คลิปนี้เรามาดูสรุปเลขล่างกันนะครับ มาดูข้อมูลแรกนะครับเป็น 10 ล่างเดินดี10 ล่างเดินดี4สูตรนะท่านผู้ชมสูตรที่1เด่น 2 3 4 8 9 0 1 สูตรที่2 9 0 1 2 3 5 6 สูตรที่3 8 0 3 4 5 6 7 สูตรที่4 1 3 4 5 7 8 9 ทั้ง3สูตรนี่ ชนกันที่3นะชนกันที่3นี่4สูตรมีแค่3ตัวเดียวท่านผู้ชมนะชน3นี่ มีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะทีนี้เรามาดู ที่ชน3ชน3 4สูตร ที่ชน3สูตรมี0 1 4 5 8 9นะ0 1 4 5 8 9ก็ นี่เป็นตัวสำรองตัวกันนะท่านผู้ชมนะส่วนเด่นที่สุดก็คือชน3 4สูตรนะนี่เด่นที่สุดนะครับ เด่น3ตัวเดียว ส่วนจะมีรองหรือกันตัวไหนบ้างเดี๋ยวเราค่อยเอาดับมาตัดนะครับ ทีนี้เรามาดูหน่วยล่างเดินดี4สูตร สูตรที่1 3 4 5 6 7 9 2 สูตรที่2 9 0 2 3 6 7 8 สูตรที่3 1 2 4 6 8 9 0 สูตรที่4 8 9 0 2 4 6 7 ทั้ง4สูตรท่านผู้ชมชนที่2 6 9 ชน4สูตรนี่มี2 6 9นะครับ ทีนี้ อันที่ชน2 แล้วก็ 6 แล้วก็ 9 นะ 6 เนี่ยครับแล้วก็ 9 ชน 4 สูตรมี 2 6 9 ทีนี้ตัวสำรองนะสำหรับ FC ท่านใดที่จะ ต้องการชน 3 สูตรนะเป็นตัวสำรองมี 0 4 7 8 นะท่านผู้ชมนะ 0 4 7 8 นี่ก็เป็นเด่น หน่วยล่างเดินดีชน 4 สูตรชนที่ 2 6 9 4 สูตร ชน 3 สูตรมี 0 4 7 8 นะครับก็ เด่นที่สุด 2 6 9 ตัวรองกับตัวกันก็คือตัวนี้ 0 4 7 8 แล้วค่อยเอาดับมาตัด <coughs> ทีนี้เรามาดูดับ 10 ล่าง 4 สูตรดับที่ 0 2 3 7 0 2 3 7 ดับหน่วยล่าง 4 สูตรดับ 0 5 7 9 0 5 7 9 นะครับ สูตรนี้นี่ที่ดับ 7 นี่งวดล่าสุดหลุดนะท่านผู้ชมนะไม่น่าจะหลุดซ้ำนะ ส่วนดับล่างงวดนี้ผมใช้ถึง 4 สูตรนะ <coughs> ดับล่างงวดนี้ใช้ 4 สูตรดับ 6 8 9 1 6 8 9 1 นะ มันมีอีกสูตรหนึ่งก็คือที่ผมลงสูตรดับสนิทล่างมี 890 นะท่านผู้ชมนะแต่ว่าผมจะเลือกใช้ 6 8 9 1 นะเป็นดับล่างงวดนี้นะครับ สำหรับ FC ท่านใดที่ไม่ชอบเลขดับไม่ต้องนำไปใช้ท่านผู้ชมหรือ ท่านใดที่ชอบก็นำไปใช้ด้วยความระมัดระวังเพราะว่ากองสลากไม่มีเลขดับ ท่านจะเลือกใช้แค่2หรือ3สูตรหรือ1สูตรก็แล้วแต่นะทั้ง ดับ10ดับหน่วยแล้วก็ดับล่าง คือ ดับล่างงวดที่ผ่านมานี่ก็คือ หลุดไป1สูตรก็คือ3ดับเอาไม่อยู่นะท่านผู้ชมนะ แต่ว่างวดนี้ผมก็ ใช้สูตรเดิมอยู่2สูตรเท่านั้นก็คือเนี่ยท่านผู้ชม สูตร6กับ8นี่เป็นสูตรเดิมนะ ส่วน9กับ1เป็นสูตรใหม่นะครับเพิ่มเข้ามาอีก2สูตรนะ ส่วนสูตรที่ผมลงให้ FC ดับสนิทล่างนั้นดับ890นะท่านผู้ชมนะดับ890นะซึ่งถามว่ามันก็ตรงกับ สูตรที่ผมเอามาลงอยู่2สูตรก็คือตรง8กับ9นะ ก็แล้วแต่ FC จะชอบแบบไหนก็เลือกหยิบไปใช้เลย ไม่ใช่ว่าผมจะยึดเอาตามสูตรที่เอามาลงนะท่านผู้ชมนะบางครั้งผมก็ไม่ได้ยึดตามสูตรที่เอามาลงส่วนใหญ่ผมจะยึดตามสูตรหลักของผมที่ไม่ได้เอามาลงอีกหลายสูตรนะครับ แจ้งให้ทราบนะซึ่งที่ตรงกันก็จะมี8กับ9นะครับส่วนสูตรที่ดับ6กับ1นี่ก็ยังไม่เคยเอามาลงนะแต่ว่าเป็นสูตรที่ผมใช้ประจำอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตัวเลขมันอาจจะเหมือนกันอย่าง8กับ9นะ แจ้งให้ FC ทราบสำหรับท่านใดที่ชอบเลขดับนะครับ ท่านใดไม่ชอบก็ผ่านนะ <coughs> เรามาดูเด่น10ล่างหน่วยล่างยังไม่มีนะเรามาตัดพร้อมๆกันนะครับ เราเอาดับมาตัดท่านผู้ชมดับของผมก็คือ6 8 9 1 6ดับหลัก10ก่อนเรามาดูหลัก10ก่อนนะเอาดับล่างก็คือ6 8 9 1มาตัดนะครับ6มีไหมไม่มี8ผมตัดเลยนะครับ8 9 1 6 8 9 1นะดับล่างนะครับ8 9 1ตัดไปแล้ว ทีนี้มาดูหลักหน่วยนะครับ6 8 9 1 6 8 9 1ไม่มีท่านผู้ชมนะ ทีนี้เอาดับ10ล่างมาตัดดับ10ล่างก็คือ0 2 3 7 0 2 3 7 0นะท่านผู้ชมตัด0 2 7ไม่มี3ผมไม่ตัดเพราะว่ามันชนเด่นท่านผู้ชมถึงแม้จะมี เนี่ยครับ ดับตัวนี้ดับชนเด่นนะ เด่น3เนี่ยครับเด่นที่สุดก็คือ3ตัวนี้นะผมไม่ตัดนะ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือ หลัก10อยู่3ตัว ก็คือ3 4 5นะ เด่น3รอง4กับ5ท่านผู้ชมนะสำหรับหลัก10งวดนี้นะ ทีนี้มาดูหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยก็คือ เอาดับ0 5 7 9มาตัด0 5 5ไม่มีนะ7 9ตัดไปแล้วนะเพราะฉะนั้นเหลือหลักหน่วย2กับ4นะครับเหลือ2กับ4เด่น2รอง4 <coughs> ก็ เรามาเขียนที่เด่น10ล่างนะครับเด่น10ล่างนะ3นะครับ รอง4กับ5เด่น3เนี่ยครับเด่นที่สุดนะครับ ถึงแม้จะชนดับผมก็เลือกเด่นไว้ก่อนนะครับ หน่วยก็คือ2กับ4เด่นที่สุดก็คือ เด่น3หน่วย2หลัก13หน่วย2นะครับ มาจับคู่กันนะท่านผู้ชมนะ3 2 3 4 3 2 3 4 4 2 4 4 4 2 4 4 5 2 5 4 5 2 5 4ทั้งหมด6ชุดนะ6ชุดนี่ผมก็จะ ดึงเด่นนะผมจะดึงเด่นนะเอาเฉพาะที่เด่นๆนะครับมา ดึงเด่นมา4ตัวท่านผู้ชมก็คือ3 2 5 2 3 4 5 4เป็น4ชุดเด่นนะ ทีนี้4ชุดเด่นนะผมก็จะ ตัดให้เหลือแค่เด่นจริงๆแค่2ชุดเท่านั้นนะ ผมให้เด่นที่สุด2ชุด เด่นพอๆกันนะ ก็คือ3 2 5 2นี่เด่นสุด เด่นสุดนะครับ นะกลับด้วย เราให้เด่นทั้งหมด6ชุดท่านผู้ชม3 2 3 4 4 2 4 4 5 2 5 4นะ แล้วก็ผมดึงเด่นมาแค่4ชุด3 2 5 2 3 4 5 4แล้วก็เด่นที่สุดนะผมดึงมาแค่2ชุดเท่านั้นก็คือ3 2 5 2นะ3 2 5 2 3 2 3 2 5 2นะก็ เป็นเด่นที่สุด เด่นสุด3 2 2 3 5 2 2 5กลับด้วยนะครับเนี่ยครับ กลับด้วย <coughs> ผมจะเน้น2ชุดนี้นะท่านผู้ชมนะ แล้วตัวรองตัวกันก็คือตัวนี้ท่านผู้ชมนะ3 4ถ้า2ไม่มานะถ้า2ไม่มาย้ำนะ ถ้า2ไม่มา4จะมาทันทีเพราะฉะนั้นก็ เด่น3 2 5 2นะ รองหรือกัน3 4 5 4ไว้ท่านผู้ชมนะ เป็นตัวรองหรือตัวกันก็ได้2ตัวนี้นะ ส่วนเราเน้นไปที่3 2 5 2 3 2 2 3 5 2 2 5แล้วก็ รอง3 4 5 4 4 3 แล้วก็ 4 5 กลับด้วยนะครับ ทั้งหมดก็เป็นสรุปล่างงวด 16 กันยา 2568 นะท่านผู้ชมนะ ชอบแบบไหนก็เลือกไปใช้กันนะครับ หรือจะนำไปพิจารณาประกอบค่อยตัดสินใจด้วยตัวของท่านเองนะ จะนำข้อมูลบางส่วนไปพิจารณาก็แล้วแต่นะครับ ไม่จำเป็นต้องสรุปเหมือนผมนะ ของผมสรุปมาแล้วได้ 6 ชุดท่านผู้ชมนะ นี่ครับตามนี้เลยนะ แล้วก็เน้นเด่นที่สุด 4 ชุดนี้ แล้วก็เด่นที่สุดอีก 2 ชุดนี้นะท่านผู้ชมนะ 3 4 5 4 นี่เป็นตัวรองตัวกันนะครับ เด่นสุดแค่ 2 ชุดนี้เท่านั้นนะ ทั้งหมดก็นำไปพิจารณาดูนะครับ ขอให้โชคดีรวยๆเฮงๆทุกท่าน คลิปต่อไปเรามาดูข้อมูลบนสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ